สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องคนช่างวันนี้พออยู่กับคุณโจนะครับ โดยวันนี้พอชวนคุณโจมาลองเป็นเป็นเป็น test เป็นเป็น blind testing นะครับ
อืม
โดยการให้ดมน้ำหอมทั้งหมด
อืม
สี่ กลิ่น โดยก่อนหน้านี้เนี่ยพอฉีดลงบนกระดาษมาก่อนหน้านี้แล้ว มีทั้งหมด สี่ ตัว ก็คือมีอะไรบ้าง ตัวแรก Love Attraction จากบ้าน Sirodom ตัวที่ สอง คือ Club de Nuit นะตัวนี้เป็น Intense Parfum นะฮะ แล้วก็ตัวที่ สาม คือ
มองบลัง Explorer
Montblanc Explorer ตัวที่ สี่ คือ
King of Perfume
Aventus นะจากบ้าน Creed นะฮะเสร็จแล้วตอนแรกคุณโจดมแล้ว
อือฮึ
จริงๆ อันนี้คือเป็น take สองแล้วนะ
ใช่ตอนแรกตอนแรกคือเดาถูกอันเดียวคืออันที่สามครับก็คือตัว Montblanc Explorer
เพราะ เพราะอะไร
เพราะว่าใช้อยู่
ใช้อยู่
แล้วก็จำกลิ่นได้
หลายคนบอกว่าทั้งสี่กลิ่นเนี่ยมีความคล้ายกัน
มีความคล้ายคือตอนแรกที่เดาผิดเพราะว่าตอนเปิดกลิ่นเปิดหมดเลยทั้งสี่ตัวเนี่ยเดายากมากเพราะว่าอย่างตัว Love Attraction มันมีความเค็มโดดขึ้นมาปุ๊บเราเลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นตัว Creed แน่ๆเพราะมีความเค็มโดดขึ้นมาแต่ว่าตอนเนี้ยพอ dry down พอ dry down ปุ๊บเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยต่างกันแบบเช่นแบบสิ้นเชิงเพราะว่าตัวนี้พอ dry down ปุ๊บมันเอ vibe ของตัว Creed Aventus หายไปแล้วอืม
เป็น Sirodom เนาะคือ Sirodom ตอนแรกที่หยิบมาเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความสับปะรดบางอย่าง
ใช่ ใช่อืม
มีความ fruity ขึ้นมา
อืมแต่ว่าตัวอันนี้มันจะมีความ
คล้ายๆอันนี้คือ
เอ่อ
เบอร์สอง Club de Nuit
เบอร์ สองครับตรงนี้มันจะมีความ spice ขึ้นมานิดนึงเลยทำให้มันมันไม่เหมือนกัน
อืม Club de Nuit Intense จะมีความซ่า
อืม อืม
มีความซ่าความ sparkling สว่างขึ้นมามากกว่า
แต่จริงๆคืออันเนี้ยถ้าให้ความเหมือนเนี่ย Explorer กับ Creed จะเหมือนจริงๆแต่ว่ามันจะมีความต่างกันนิดหน่อยอย่างที่เคยบอกว่าเออเคยบอกกับเธอนะว่า Montblanc Explorer ถ้าแบบ dry down ปุ๊บกลิ่นมันจะเหมือนนั่งอยู่บนแท็กซี่ที่แบบว่ามีคนขับเป็นเออเป็นใส่เอ่อเอ่อน้ำมันที่ผมเยิ้มๆแล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำเงาเงาขัดเงาเงาเออมันจะเป็นแบบมันจะเป็น
อืม อืม
feel แบบนั้นน่ะอืม
ในขณะที่ Creed จะเป็นกลิ่นประมาณไหนเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยดม Creed มาก่อน
เคยดมเคยดม
สมมุติเขา
อ๋อ
คนไม่เคยดมไง จะได้อธิบายถูก
มันมันอธิบายมันอธิบายลำบากเพราะว่ามันมีมันมันค่อนข้าง complex อะคือมันมีความ floral ด้วยแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตใช่มีความ
fruity เนาะ
fruity มีความเป็นสปอร์ตด้วยอืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยไอ้ Creed Aventus หลายคนบอกว่ามันคือ chypre รู้จัก chypre ปะ
ก็ก็เหมือนกับว่าใช้ได้ทุกอากาศแบบว่า
เป็นแนวกลิ่น แนวกลิ่นที่เปิดเป็นแนว
อืม
citrus เบอร์กามอตแล้วก็
อืมใช่
dry down เนี่ยมีความ herbal มีความ green ขึ้นมานิดนึง
อื มอืม
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ match แรก
ใช่ใช่
เดี๋ยว match ต่อไปดูซิจะเดาถูกไหม
ได้
แล้วเจอกัน